สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา บอกเทคนิคการดูแลต้นทุเรียนเล็กกันนะครับ ที่เห็นอยู่นี้จะเป็นทุเรียนอายุ2ปีนะครับ นี้ ฝั่งนี้จะเป็นทุเรียนอายุ1ปีกับ8เดือนนะครับ เริ่มแรกกันเลยก็คือเริ่มกันที่ระยะปลูกนะครับ ของผมจะปลูกระยะที่10เมตรคูณ10เมตรนะครับปลูกให้กว้างไว้ก่อนนะครับเผื่อมันโตกิ่งมันจะยาวแล้วก็การจัดการจะได้ง่ายครับ หลังจากได้ระยะปลูกแล้วนะครับ เมื่อเรานำต้นกล้ามาเนี่ย ถ้าเราขนส่งมาไกลๆเนี่ยเราก็ต้องพัก ต้นกล้าของเรานะครับ เพราะว่า ต้นกล้าของเราอาจจะบอบช้ำได้จากการขนส่ง ถ้าเราพักต้นนะครับ ก็ควรพักต้นสักไว้สักประมาณ1อาทิตย์ก็ได้ครับ เพื่อที่ว่าให้ต้นกล้าของเราได้ฟื้น วิธีการปลูกนะครับ ถ้าปลูกในที่ราบลุ่ม ก็ควรจะทำโคกยกโคกนะครับ เพื่อว่าให้ น้ำไม่ขัง ทุเรียนเป็นพืชที่ชอบน้ำเขาแต่ไม่ชอบน้ำขัง ถ้าน้ำขังเนี่ยจะเกิด เชื้อราได้นะครับ ส่วนของผมเนี่ยเป็น ที่ชันครับ ก็เลยไม่ได้ทำโคกนะครับ เพราะว่าที่มันสโลปลงไปครับ นะครับ ของผมที่มันจะ สโลปลงไปแบบนี้เลย ก็เลยไม่มีน้ำขัง เราก็เลยไม่จำเป็นต้องยกโคกนะครับ เมื่อได้ต้นกล้าได้พันธุ์ที่จะมาปลูกแล้ว หลังจากนั้นเราก็ มาดูกันต่อเลยพอปลูกเสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดอากาศร้อนเราก็ควรกางสแลนให้เขานะครับ เพราะว่าต้นกล้าที่อยู่ในโรงชำ เมื่ออยู่ในโรงชำนานๆเนี่ย เขาจะปรับตัวไม่ทันครับ อากาศมันร้อน ก็เลยต้องทำสแลนให้ประมาณ กางไว้สัก 1-2 เดือนก็ได้ครับ ส่วนเรื่องการให้น้ำของผมให้น้ำแรกปลูกเลยก็ต้องให้น้ำวันละครั้งนะครับ ครั้งละ15นาทีถึง20นาทีก็ได้ครับ ให้เช้าก็ได้หรือเย็นก็ได้นะครับ แต่ของผมจะให้เป็นช่วงเย็น อันนี้กำลังแตกยอดเลย แถวนี้เป็นอายุทุเรียน1ปีกับ8เดือนนะครับ เดี๋ยวจะพามาให้ชมอันนี้ก็1ปีกับ8เดือน มีแมลงกินบ้าง เล็กน้อย ต้นทุเรียนเล็กนี้ถ้าเกิด แตกใบอ่อนนี่เราต้องพ่นยาแมลงนะครับ กันแมลงคุมแมลงให้อยู่ เมื่อเราฉีดยาแมลงแล้วก็ผสมยากันเชื้อราไปด้วยเลยก็ได้ครับ ที่สวนผมก็จะฉีด ทุกๆ2อาทิตย์นะครับ2อาทิตย์ครั้ง2อาทิตย์ครั้ง แต่ถ้าเกิดแมลงระบาดหนักเราก็ต้องฉีด ทุก5วันหรือว่าทุก7วันนะครับ ฉีดให้อยู่ก่อนสัก3ครั้ง การพ่นยาแมลงเนี่ยก็ควรเปลี่ยนกลุ่มสารกลุ่มตัวยานะครับ เพื่อกันการดื้อยาของแมลง ส่วนผมก็เปลี่ยนอยู่เรื่อยๆครับ เนี่ยครับแมลงก็มีบ้างครับ แต่ว่าก็ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าพอรับได้ มีกินบ้างอะไรบ้าง ส่วนเรื่องการใส่ปุ๋ยนะครับ ของผมจะเป็นใส่ปุ๋ยเคมีเดือนละ1ครั้ง แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์2เดือน1ครั้งครับ แต่ถ้าเกิด ของท่านอื่นที่ว่าเพิ่งปลูกได้ แป๊บเดียวก็อย่าเพิ่งใส่เคมีนะครับ ให้ปลูกไปได้สัก1เดือนครึ่ง หรือว่า2เดือนก่อนค่อยใส่เคมีก็ได้ครับ ให้รากมันเดินออกมาจากถุงก่อนนะครับ ให้รากมันเข้าสู่ดินใหม่ก่อนถึงค่อยจะใส่ก็จะโอเคครับ มาดูต้นนี้กัน ต้นนี้เพิ่งปลูก ปลูกได้ต้นนี้รู้สึกว่า3เดือน แมลงก็มีบ้างนะครับ เพราะผมไม่ได้ฉีดบ่อย บางทีก็เดือนละครั้ง มาดูต้นนี้ก็เพิ่งปลูกเหมือนกันนะครับ อายุน่าจะประมาณ3เดือนเหมือนกัน กำลังแตกยอดเลยครับ นี่ครับช่วงนี้เราต้องฉีดยาแมลงกันไว้ แต่ของผมโดนกินทุกต้นเลย <laughs> แต่ว่าต้นละนิดหน่อย ไม่เป็นไรครับยังพอรับได้ อยู่ในเกณฑ์ที่ว่ายังโอเค ต้นทุเรียนเล็กนะครับเราอย่าใส่ปุ๋ยเคมีเยอะนะครับให้ใส่น้อยๆแต่ว่าบ่อยครั้ง เพราะถ้าเกิดเราใส่ปุ๋ยชิดโคนต้นเนี่ย ปุ๋ยเคมีมันอาจจะไหม้ใบได้นะครับเวลาปุ๋ยมันระเหยออกมา ปุ๋ยตัวหน้า พอไหม้ใบปุ๊บพืชอ่อนแอเชื้อราอาจจะเข้าทำลายได้นะครับ ใส่น้อยๆแต่บ่อยครั้งดีกว่าครับเคมีผมแนะนำให้ใส่เดือนละครั้งแต่ว่าใส่ทีละน้อยครับ แต่ว่าอินทรีย์ก็ขาดไม่ได้นะครับต้องใส่ด้วยเหมือนกัน ของผมใส่2 เดือนครั้งครับอินทรีย์ ต้นนี้รู้สึกว่า1 ปีกับ 8 เดือน เนี่ยครับ ต้นนี้ก็ชุดเดียวกันครับ แมลงมีทุกต้นนะครับแต่ยังอยู่ที่เกณฑ์ที่ว่ายังพอรับได้ ยังไม่ได้กินอะไรมากมายก็มีบ้างครับ โอเคทีนี้เราจะมาพูดเรื่องค่าดิน ค่า pH ที่ทุเรียนชอบนะครับก็ประมาณ 5.5 ถึง 6.5 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี้ค่าดินเท่าไหร่ ผมเสียบวัดดินไว้ละ ค่าดิน 6.5 นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับเพราะว่ายังอยู่ในเกณฑ์ 5.5 ถึง 6.5 นี่ครับต้นนี้อายุ2ปี อันนี้ผมลองแต่งกิ่งให้มันโล่งๆดู นี่รอยตัดแต่งกิ่ง กิ่งมันซ้อนกันเห็นไหมครับ เมื่อกิ่งมันซ้อนเราก็ตัดออก มาดูต้นนี้กันครับ เชือกผมผูกไว้เพื่อให้โน้มกิ่ง ไม่ให้กิ่งมันสูงเกินไป อันนี้ก็เหมือนกันครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ พูดตะกุกตะกักหน่อย ไม่เคยทำคลิป ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าผิดพลาดตรงไหนอะไรยังไง ข้างในผมจะปลูกกล้วยนะครับ นี่ต้นนี้ใบเขียวมาก เขียวเข้มเลย นะครับข้างในเน้นแต่งกิ่งให้โล่งนะครับ เพื่อลดการเกิดเชื้อรา และเพื่อให้กิ่งมันไปเลี้ยงใบได้สมบูรณ์ครับ ไม่ต้องเลี้ยงใบมากๆ 2ปีนะครับต้นนี้พรุ่งนี้กับ2ปีพอดีผมปลูกวันที่1ตุลา2561วันนี้วันที่30กันยา2563นะครับ แมลงก็มีกินบ้างครับแต่ว่ายังถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคเพราะว่าผม ไม่ได้ฉีดบ่อยเท่าไหร่ ตามหลักจริงๆช่วงใบอ่อนเขาให้ฉีดอาทิตย์ละครั้งนะครับแต่ว่าผม2อาทิตย์ครั้งบางทีก็3อาทิตย์ครั้งก็มี นี่นะครับโน้ม ผมจะใช้เหล็ก ผูกไว้กับดิน เห็นหรือเปล่ากล้องไม่ค่อยโฟกัส นี่ครับเป็นเหล็กเสียบไว้แล้วก็ผูก แล้วก็โน้ม เพื่ออะไรเพื่อให้ไม่ให้กิ่งมันขึ้นสูงครับให้กิ่งมันออกข้าง เพราะว่าถ้าไม่โน้มเนี่ยกิ่งมันแทงขึ้นสูงชะลูดเลย อย่างนี้ก็เหมือนกันครับ โน้มไว้ครับ ยิ่งช่วงนี้ครับต้องยิ่งฉีดเลยยาแมลงไม่ฉีดไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดระบาดหนักเนี่ย ยอดเราเสียหายหมดเลยครับ นี่นะครับทางขวาอายุ2ปีทางซ้ายอายุ1ปี8เดือนครับ ไล่ๆกันครับ มีแมลงนะครับแต่ว่ายังพอรับได้ โอเคเรามาดูโซนนี้กันต่อ โซนนี้จะอยู่ใกล้ต้นมะพร้าวใหญ่นะครับ ผมว่ามันโตช้ากว่าต้นโซนที่โล่งๆ ต้นนี้ยังไกลอยู่กับต้นมะพร้าว ก็ถือว่าโอเคครับ นี่ครับกิ่งผมจะแต่งเน้นให้โล่งเลยนะครับ เพื่อให้อาหารมันไปเลี้ยงใบเลี้ยงยอด เนี่ยครับต้นนี้ใกล้ต้นมะพร้าว ผมว่ามันไม่ค่อยโต ไม่รู้มะพร้าวแย่งอาหารหรือเปล่าน่าจะใช่ครับ โตไม่ค่อยทันเพื่อน นี่ก็ กำลังแตกยอดอยู่นะครับ อันนี้ก็ใกล้ต้นมะพร้าวโซนนี้จะใกล้มะพร้าวหมดเลย ต้นนี้โดนแมลงนะครับ น่าจะเป็นเพี้ย นี่ครับถ้าฉีดไม่บ่อยบางที เพี้ยอาจจะลงมากินได้ ทำให้ยอดเดินช้า นี่ครับ โดนเกือบทุกยอดเลย ยอดจะทู่ๆมันโดนอะไรกัด นี่ยอดโดนเพี้ย โฟกัสไม่เอ่ย แต่นี้ผมฉีดไปแล้วนะครับป้องกันไว้ มาดูต้นนี้กันต่อ อันนี้เป็นบ่อนะครับ แหล่งน้ำ รอบสระก็ปลูกมะพร้าว ตรงนี้เป็นสวนยางพารานะครับ อันนี้ก็มะพร้าวรอบบ่อ มาดูต้นนี้กัน ต้นนี้ แต่ยอดดีนะครับ แต่ว่า มีเพี้ยหอยเขาทำลาย ลักษณะของเพี้ยหอยเนี่ย ครับ ใบมันจะเป็นจุดๆๆๆ ถ้าพลิกดูหลังใบมันจะมีเป็นตัวนะครับ เป็นเกล็ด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 อยู่ ตัวนี้ให้ใช้ยาเพี้ยนะครับ บวกกับ white oil ฟิโพนิลบวก white oil ก็ได้ครับ ถ้าเป็นอาการอย่างนี้ก็ควรฉีดทุก5วันนะครับ ให้ได้3ครั้ง โอ้นี่เป็นหนักเลย เนี่ยครับเพี้ยหอยมันจะเป็นเกล็ด ถ้าขูดกับมือมันก็จะเป็นเกล็ดเนี่ยครับ ไปร้านขายยาทั่วๆไปเลยนะครับ ร้านเคมีเกษตร บอกเขาว่ายาเพี้ยบวกไวท์ออยล์ เดี๋ยวเขาก็จะจัดมาให้ครับ ฉีดพ่นตายค่อนข้างยากนะครับ เพราะตัวมันมีเกราะ ถ้าเทียบกับเพี้ยอื่นๆ เพี้ยไก่แจ้อะไรอย่างนี้ก็ฉีดง่ายๆสบายๆ ไอ้ตัวนี้เห็นไหมครับ ดูดน้ำเลี้ยงแล้วก็ใบก็จะเหลืองเป็นจุดๆๆๆ เนี่ยครับ ใบจะเป็นจุดๆๆๆ นี่ชัดเจนเลย โอเค ต้นนี้ผมตัดยอดไป ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่า นี่ครับรอยตัดยอด ตอนนี้ก็โอเคโตขึ้นแล้วครับ ต้นนี้ผมก็ตัดยอด มาดูกันดีกว่า แมลงกินเยอะ แต่ก็ยังโอเคครับ นี่มาดูที่ผมตัดยอดดีกว่า เห็นไหมครับ อันนี้มุมหนึ่ง นี่รอยที่ตัดยอด ปุ๊บมันก็จะรัดขึ้นมาเป็นยอดใหม่นะครับ นี่นะครับรอยที่ตัดยอด ต้นนี้ก็แต่งกิ่งไปบ้างแล้วครับ ก็เลยค่อนข้างโล่ง แต่เดี๋ยวผมจะแต่งอีกทีนึงให้ดูนะครับ อาจจะเป็นคลิป การตัดแต่งกิ่งไปเลย นี่ครับสวนผมโดยเลยรวม เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งกัน นี่เป็น มะม่วงเบานะครับ มะละกออันนี้เป็นแก้วมังกร มาดูฝั่งนี้ดีกว่า อันนี้ปลูกใหม่นะครับปลูกซ่อม ตรงนี้กล้วยเยอะ ร่มเยอะ ต้นสูงชะลูดเลย อันนี้ผมฟันกล้วยออกแล้วนะครับเพราะว่ามันบังร่มทุเรียน ต้นนี้จนเกินไป สูงอย่างเดียวกิ่งข้างไม่ค่อยใหญ่ ต้นนี้ก็ซ่อมใหม่นะครับ อายุประมาณ1ปีกับ5เดือน โดยประมาณนะครับ กล้วยนี้ก็เริ่มลุ่มแล้วเริ่มพรางแสงแล้ว คงต้องได้เวลาเอาออก บ้างนิดหน่อย ส่วนตรงนี้จะเป็นสวนยางนะครับปลูกอยู่กับยาง เวลาเราพ่นยาแมลงกับยาเชื้อรานะครับ เราก็ใส่พวก ฮอร์โมนหรือว่าปุ๋ยเกล็ดหรือว่าพวกสาหร่ายเน้นการเจริญเติบโตนะครับ เน้นการแตกยอด จะช่วยให้ต้นไม้ของเราแตกยอดได้เยอะ ต้นนี้นะครับ อยู่ในร่มยางกิ่งไม่ใหญ่เลยครับ กิ่งจะลีบเล็ก ต้นจะสูงอย่างเดียว ถ่ายให้ดูนะครับ เนี่ยครับสูงอย่างเดียว แต่พอมาดูกิ่งข้าง เล็กลีบ แสงไม่ถึงนะครับ ทุเรียนต้องการแสง เนี่ยครับ สูงสูงอย่างเดียว กล้วยกอนี้ผมก็เอาออกแล้ว นะครับนี่ผมก็มีการแต่งกิ่งไปบ้างแล้วบ้าง กิ่งที่มันเล็กที่มันซ้อนกัน ผมก็แต่งออก อันนี้ก็เป็นสวนยางนะครับ ระหว่างร่องยางผมลงกาแฟไป ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่าเพิ่งลงไป อันนี้ปลูกซ่อม นี่เพี้ยมากินอีกแล้ว ผมไม่ได้พ่นตอนนั้น เพี้ยเข้าทำลาย โอเคครับวันนี้ ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ